เมนูพาย วันนี้เรามาทำพายไก่กันค่ะ อกไก่หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆ หัวหอม ผงยี่หร่า พริกไทย ผงปาปริก้า น้ำตาล เกลือ ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ ผสมให้เข้ากันแล้วหมักทิ้งไว้ แป้งพายสำเร็จรูป นำมาห่อไส้ไก่ พับเป็นสี่เหลี่ยม ทาด้วยไข่แดง โรยด้วยงาขาว อบไฟ 180 องศา 25 นาที พร้อมเสิร์ฟ กลิ่นหอม อร่อยฟินทุกคำ วางช็อกโกแลตบนขนมปัง ปิดขนมปังอีกชิ้น ทำวงกลมกดด้วยแก้ว ชุบไข่ ชุบเกล็ดขนมปังให้ทั่ว ใส่ในหม้อทอด ฉีดน้ำมัน อบไฟ 180 องศา 10 นาที พร้อมเสิร์ฟ กรอบนอก นุ่มใน วันนี้เรามาทำพายถั่วแดงกันค่ะ ทำง่ายอร่อยมาก แป้งพายสำเร็จรูป นำมาม้วนให้แน่น ตัดเป็นชิ้นๆ กดให้แบน ใส่ไส้ถั่วลงไป ปิดไส้ให้มิดกดให้แบน ใช้กรรไกรตัด6แฉก บีบปลายจับจีบ ใส่ในหม้อทอด ทาหน้าด้วยไข่แดง โรยงาดำ อบไฟ 180 องศา 12 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อย ไม่จำเจ วันนี้เรามาทำพายมันม่วงกันค่ะ ทำง่ายอร่อยมาก หั่นมันม่วงเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปนึ่งเป็นเวลา 20 นาที ใช้ส้อมบดให้ละเอียด น้ำตาล 1 ช้อน แป้งข้าวเหนียว 2 ช้อน นมสดเล็กน้อย นวดแป้งให้เนียน ปั้นเป็นก้อนกลมแบน จุ่มในน้ำก่อน ชุบเกล็ดขนมปังให้ทั่ว ทอดด้วยไฟปานกลาง ทอดจนเหลืองกรอบ พร้อมเสิร์ฟ อร่อย ไม่จำเจ วันนี้เรามาทำพายไส้กรอกกันค่ะ ทำง่ายอร่อยมาก แป้งพายผ่าครึ่ง ใส่ไส้กรอกแล้วม้วนให้แน่น ตัดเป็นชิ้นๆ นำมาวางเป็นรูปดอกไม้ ทาไข่แดงด้านบน โรยงาดำ อบไฟ 180 องศา 15 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อย ไม่จำเจ วันนี้เรามาทำพายหมูรากบัวกันค่ะ นำรากบัวมาหั่นแล้วสับให้ละเอียด เนื้อหมูขาหน้าสับให้ละเอียด หมูสับ รากบัว ข้าวโพด แครอท เกลือ พริกไทย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำขิงต้นหอม น้ำตาล แป้งมัน คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน ทำหลุมตรงกลาง ใส่ไข่2ฟองลงไป นำไปนึ่งเป็นเวลา 20 นาที โรยต้นหอม พร้อมเสิร์ฟ กลิ่นหอม อร่อยฟินทุกคำ วันนี้เรามาทำพายแอปเปิลกันค่ะ ทำง่ายอร่อย หอมลงตัว แอปเปิลปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้น กดเอาแกนออก แป้งพายตัดเป็นเส้นๆ แล้วนำมาพันแอปเปิล ทาไข่แดง โรยงาขาว อบไฟ 180 องศา 15 นาที พร้อมเสิร์ฟ